ขออนุญาตครับ
คุณตำรวจ มีข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องการวางเพลิงที่ฉันแจ้งไปใช่ไหมคะ
เปล่าครับ เรื่องนั้นทางเรากำลังสอบสวนกันอยู่ คุณใช้ชื่อว่าพิริยะธนาพิทักษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมต้องขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่สถานีตำรวจหน่อยนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ไปให้ปากคำเรื่องอะไร มีอะไรเหรอคะ
มีคนแจ้งว่าผู้ชายคนนี้ปลอมแปลงเอกสารแอบอ้างชื่อนายพิริยะธนาพิทักษ์ และฉ้อโกงทรัพย์สินของนายชาญฉลาดปิยมงคลครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ไม่ใช่แล้ว คุณตำรวจกำลังเข้าใจผิดนะคะ
เชิญครับ
เดี๋ยวก่อนสิ คุณตำรวจ เดี๋ยวค่ะ คุณตำรวจกำลังเข้าใจผิดนะ
คุณไม่ต้องไป อยู่ที่นี่แหละ ผมไม่เป็นไร
ไปครับ
เดี๋ยวก่อน คุณตำรวจ ฉันไปด้วย
นี่มันอะไรกันเนี่ยที่คุณตำรวจเขาพูดหมายความว่ายังไงอะ
ก็หมายความว่า คุณพีทคนนี้ไม่ใช่คุณพีทตัวจริงนะสิ
ฉันยืนยันได้นะคะว่าเขาคือพิริยะธนาพิทักษ์เพื่อนของฉันจริงๆนี่ใครมาใส่ร้ายเขาคะคุณตำรวจ
ไม่มีใครใส่ร้ายหรอก พิงรู้หรือเปล่าว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันกำลังหลอกพิงอยู่ มันไม่ใช่พีท
พูดบ้าอะไรของวิน อย่ามาพูดจาอะไรเหลวไหลได้ไหม ดู ดูหน้าเขาสิจะไม่ใช่พีทได้ยังไง
บางทีแค่หน้าเหมือน มันก็ไม่ได้พิสูจน์ได้นะคุณชมพูนุช
เราลายเซ็นบนเช็คอะ พีทเซ็นเช็คธนาคารผ่านนะ
พวกโจรปลอมลายเซ็นมันก็มีอยู่มากมาย ไอ้หมอนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น สันดานขี้โกงเอาเงินกูคืนมา
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ
ผมไม่ใช่คนของใคร เงินในบัญชีนั้น เป็นของผม
ยังจะปากแข็งอีกเหรอ แกเป็นใครบอกมานะ
อะไรกันน่ะฮะนี่มันอะไรกัน
ใครใส่ร้ายอะไรพีท ฉันเป็นป้าของเขาค่ะ ฉันยืนยันได้ว่าเขาคือพิริยะหลานของฉันจริงๆ
จริงเหรอครับคุณป้า คุณป้ามั่นใจอย่างนั้นเหรอครับ
ฉันแน่ใจอย่างที่สุด จะมีใครรู้ดีไปกว่าฉัน
แน่ใจเพราะว่าหน้าเขาเหมือนพีทหรือเปล่าครับ คุณป้าน่าจะรู้สึกเหมือนผมนะครับว่าตั้งแต่ที่พีทกลับมาเนี่ยเขาเปลี่ยนไปมากจริงๆ
ก็เพราะว่าความจำเสื่อมเขาก็เลยแปลกไป
แต่ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วนี่ คุณป้าไม่คิดจะลองเช็คดูข้อมูลส่วนตัวของเขาดูบ้างเลยเหรอ ถ้าเขาเป็นนายพิริยะจริงๆเขาคงตอบได้
พีท หลานเกิดวันที่เท่าไหร่
สิบแปดมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
นี่ไง นี่ไงเขาก็ตอบได้
คนที่จะมาปลอมตัวเป็นผีน่ะ มันก็ต้องเตรียมตัวมาบ้างหรือเปล่า ไหนแกลองบอกมาสิ ว่าป้าของแก เกิดวันที่เท่าไหร่
ใครจะไปตอบได้คะ คุณจำวันเกิดป้าของตัวเองได้เหรอคะคุณชาญฉลาด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณป้าลองถามเรื่องที่คิดว่าเขาน่าจะรู้ แล้วก็ไม่มีวันลืมดีกว่าไหมครับ
พีท พ่อแม่เรา ตายวันที่เท่าไหร่